ซาจินควาย
จ้าขาหมูลำที่สุดในโลกค่ะ
เป็ด
วุ้นเส้นเหรอคะ
200 200นะครับ
หน้านี้ต้องได้กินแมงมัน
จินแห้งจินแห้ง สวัสดียามแลงที่กาดนัดน้ำโท้งนะครับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ มีทุกๆวันอังคารและวันศุกร์นะครับยามแลงก็พากันมาหาของกินกันนะครับ คึกคักเหลือเกิน ครับยามแลงท้องลงกันอีกแล้วหาของกินที่กาดแห่งนี้นะครับเป็นตลาดนัดนะทักทายคนนี้ยังเจ้า
สวัสดีเจ้าอำเภอหางดงเนาะตลาดน้ำโท้งวันนี้เรามาอยู่หน้าตลาดเมื่อแรงข้าทำอาหารก็มาเดินตลาดนี่เลยเป็นตลาดนัดทุกวันอังคารกับวันศุกร์เจ้าอยู่ก่อนถึงบ้านถวายไปหน้อยนึงนะคะฝั่งน้ำโท้งนะปักหมุด
ครับ
GPS ถึงเจ้านี่เป็นตลาดใหญ่ของกินเยอะการันตีแล้วก็ของใช้ก็มีเสื้อผงเสื้อผ้าเยอะแยะเจ้าเป็นตลาดตีหน้าเดินแถมตลาดหนึ่งนะเจ้าแต่เราเป้าหมายเราคือของกิน
ใช่แล้ว ของกินอีกแล้ว1วันมี3มื้อนะครับ
แมน
หาของกินกันอีกแล้วเนาะครับ
เพื่อใครที่คิดแบบชอบทำกับข้าวเนี่ยลองมาเดินดูเจ้าตลาดนี้มา
ชัดไปครับ
พาไป แอว
บรรยากาศคึกคักนะครับเลิกงานเลิกเรียนพากันมาเดินตลาดนัดนะครับของขายมากมาย ข้าวหวานของใช้เสื้อผ้าต่างๆนะครับโอ้ต้นไม้
โอ้เป็นแถวที่ต้น นะ
ครับ
โอ้ขาหมูใหญ่ๆเลย
โอ้ขาหมู
จ้าขาหมูลำที่สุดในโลกค่ะ
เป็ด พะโล้ขาหมูนะครับอลังการงานสร้าง
ขาหมูลำที่สุดจ้า เจ้า มาบาทเองเจ้า
เป็นอะไรเอาอ๋อพะโล้เนาะเอาไปกินนะครับ
ไข่ก็ละ จีนบอกค่อยมากเขามากไข่ก็ซื้อ
จัดไป
ของเรามีหอยแมงภู่ด้วยนะจ๊ะสดสะอาดไม่มีหนวดอ้วนทุกตัวจ้ะ
ไข่
ครับ
ไม่มีหนวดสดสะอาดไม่มีก๊อปไม่มีแก๊ป
ได้แล้ว ก้งแหลกก็ได้เลยลั่นแหลกนะแน่
ของกินละลานตามากมาย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็หอย
20 บาทเท่านั้น
เดินต่อ
หอยไหมจ๊ะ
20 บาท
โอ้ไม่แพงนะ
หอยของเราสดจริงๆนะจ๊ะ
20 บาท
โอ้ยของกินหรือเปล่า
กับข้าวซาบาทซาบาทนะครับไม่แพงครับ
ขนม ขนมก็น่ากินนะเจ้า ของคุกกี้นะ10โอ้10 บาท <laughs> ทำเองนะคะค่ะ
เห็นแล้วก็อยากกินไปหมดเนาะ
แมนเอานี่ไหมเธอ กระเป๋าอันหนึ่งค่ะ
ได้หมด
ได้ค่ะ
10 บาทเลยเจ้า10 บาทหมดเลย
โอ้ ขายของไม่แพงนะตลาดแห่งนี้ครับ
น่า ทำน่ากินจะนะเอาไปจิ้มกันเนาะจิ้มใจเอาไหมเอาสองอันก็ได้เนาะ
ได้จ้า
จะได้เต็มออฟ
เอาเบาๆสองอัน
เอารสอย่างอัน
นี่ก็10 บาทเจ้า
เอาแล้วอย่างอันนี้บอนี่ก็ได้อัลมอนด์นี่ก็ได้
ได้ครับอัลมอนด์อัลมอนด์ก็น่ากิน
จะได้เต็มอ่ะ ถ้าเต็มต้องซีเนาะบอกก่อนจะหนักไป <laughs> ช่วงนี้น้ำหนักคือน้องงด ทำหน้ากินดีนะ แล้วค่ะแล้วก็ราคาย่อมเยาขนาดเด้อ
ราคาไม่แพงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
30 บาท
<laughs> ไปเดินต่อ ไม้
ส้ม
โอ้อย่างเย็นนี้อาจจะเจอ
ขาว
เท่าไหร่เนี่ย
ติดขัดนิดนึงครับคนเยอะครับ
ก็ได้ตัวเนี่ย
ขามหวานก็มีส้มก็มี
จะแพงนะ
ไป
ซื้อเป็นกิโลข้าวสาลีก็มี ข้าวสาลีนึ่งหอมหอมนุ่มๆ เอากระเจ้า
ครับ
ซอย
เยอะมากเนอะ กาด
10 บาท
ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วมืดช้านะครับ
อบร้อนๆเลย
โอ้พิซซ่าก็น่ากินนะเนี่ย
เอาไหมเอาไหม
สักชิ้นไหม
ฮาวายเอียนนะ
เอาเยี่ยมก็ได้
เกี้ยนแฮมชีสรวม
เอาตัวไหนค่ะ25 เท่านั้น
25ครับ
โอ้25 บาทเอาสักหน่อยครับ
หนึ่งค่ะ
หอมๆเลย
อย่างละน้อยเขาซื้อหลายอย่างเนาะ
ใช่
กำลังมาเกิงซอยมาถึง
ได้หลายอย่างเลย
ได้ 3 อย่างแล้ว แต่มันน่าซื้อเนาะของ ขนมของกินถูกๆเลย
ราคาย่อมเยาของกินก็น่ากินนะครับหอมแต่จมูกท้องลง ช่วงนี้ก็จะมืดช้านิดนึงนะครับเนาะเข้าสู่หน้าร้อนละ
เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนละยังมามืดเตื้อ
ครับ กี่โมงเนี่ยโอ้จะ6 โมงแล้วแดดยังแรงอยู่เลยนะครับ
ถ้าหน้าหนาวนี่มืดไปละโส
เองก็เหมาไปละ 2-3 ร้านละครับ
ห้ามเตียวตอนอยากเข้าตอนนี้ให้จะได้
สงสัยได้หลายอย่างวันนี้เพราะหิวข้าวครับ
โอ้ที่ปะ สปาเกตตี้ก็ม
สปาเกตตี้
ี จิ้นแห้งจิ้นแห้ง จิ้นเหมาะๆเลย
โอ้จิ้นแห้งจิ้นแห้ง
เลี้ยงหมูก็มีเนาะ ควายก็มีเอาไปทอดเอาไปย่าง
น้ำควายนะ
แซ่บ
จิ้นนึ่ง
ต้มแซ่บ
จิ้นนึ่งน้ำพริกข่า
ลาบกาดในลาบ
แล้วก็พิซซ่า
นี่ซาจิ้นควาย ลาบ
เอาหลาบนี่นะเต่า
อ๋อแม่ละครับแม่ละครับ
ทายฝาน่ะ
ครับแม่ละครับสวัสดีครับ
เอาผมนะครับ
ป้ากันเนาะ ครับ
ขอบีนะผมมักผม
วันนี้เศร้าของกินนะครับ
ครับมักผมนะ
ครับ แม่นครับ
แมนแมน
อ๋อมาแล้วครับมีอยู่นั่นแล้วครับ ครับ
บีผมหลายๆผมมักผม
เดี๋ยวแอลกันเนอร์ครับ
มักผม
อ่ะ โอ้ผัดไทย ร้อนนะครับ ดีเจอคุณพี่ทักทายว่าเจอกันที่ตลาดจตุจักรที่ลำพูน
เออหาละ
ครับ
ลาบลำปาง
อ่า
นี่สลัดโล
โอ้สลัดโรก็น่ากิน
อยากอ่ะ
<laughs>
40 บาททุกกล่องเลยจ้า
สดๆเลยเนาะวันนี้เลยเนาะ
จ้าทำใหม่สดทุกวันเลยค่ะ
เอาแบบอันนี้เลยดีกว่า
นี่เป็นปูอัดล้วนค่ะ
40 บาท
40 บาทจ้า
เวลาเดินตลาดตอนหิวก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> เห็นอะไรก็อยากกินไปหมด
ตายละ เงียบถึงไหนเตือพอเด้อ
<laughs> อ่า
สีล้านละเจ้าแต่ราคาแบบแพงไง
ครับ ราคาย่อมเยาเนาะ
แป๊บแป๊บ สวัสดีขายนี้เจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ไปเดินต่อเดินต่อ ข้าวหมกไก่ก็น่ากินคุณนี่ยัง
ไก่ค่ะ
แอบสนใจเนี่ยน่ากินมาก
เอาอ่ะ เดินเด้อเดี๋ยววนก่อน
เดี๋ยว เดินก่อนน่ากินมากครับ พี่ทิพย์แอบสนใจนะ
หมูแดดเดียว
ข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่นี่อะไร
หมูแดดเดียว
ครับ
หมูแดดเดียวร้อนๆเลยจ้า
ข้าวหมกไก่ก็อยากกินเนาะ เกี๊ยวเด้งจัมโบ้นะครับ รวมดีครับ ธรรมดา10 บาทใส่ไข่20โอ้น่ากินแล้วเนี่ย
บะหมี่ไหมคะบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง35เกี๊ยวนึ่ง20 บาทค่ะ บะหมี่ไหมคะ
หนูยัง
อันนี้ขายยังไงน่ะ
35 บาทค่ะ
จับไปแล้วคุณเรียก
มีน้ำราดด้วยกะมันยังไม่ได้ราดนะเนาะแยกไว้เนาะโอเคเอา
มีค่ะ เอากี่ห่อคะ
เส้นขอไปซื้อเส้นแป๊บอยากกินเส้น
ของกินหลากหลายนะครับ มีหลายอย่างให้เลือกสรร
35 เท่านั้นขายหลายอย่างอยู่เนาะ
เจ้าขอบคุณค่ะ
ได้แล้วครับ
มีอร่อยอร่อย
พื้นบ้าน
เนื้อย่างโคขุนน้ำพริกดูมาฮะ โอ้
น้ำพริกครับ
น้ำพริกก็มา
หมูย่าง หมูย่างหมูย่างเนาะ
หมัก คนเข้มข้นไส้ย่าง
ย่างไม้5 บาทเท่านั้นนะครับ
ดูก่อนได้นะคะ
แกงหอยแกงหน่อ
แกงเลียงกับ
แกงเลียง
แก่แล้วครับ
เจ้าอันนี้แก่แล้ว
แลนิเตอร์
ไก่ทอด
อันนี้อะไรเต่า 20 บาทค่ะ3 อัน 50เอาอันเดียว
คนเยอะจริงๆครับ
ซอยนึงเลยแบบ
คนเยอะคนเยอะ ห่อหมกปลากราย
ปลาทูครับปลาทูปิ้งๆเลยนะครับ
ครับ โอ้อันนี้ ใจเนาะ ปั้นจีบนะครับ ซูชิก็มี
ชิมก่อนได้นะคะ
แห้งอบแห้ง
หมูแห้ง เดินแป๊บเดียวนี้ได้หลายอย่างนะครับ
กะเพรา
จีบซีอิ๊วเบา
อร่อยเด็ดนายสิ ข้าวราดแต่แซ่บแน่นอน
ครับ
ข้าวราดกะเพราจัดจ้าน25 บาทเอาไหม
กะเพราไก่กระเทียมกะเพรา
น่ากินอยู่นะ ยังกินมาได้ปะเนี่ยท้องมันไม่ดี
เอาอย่างค่ะ เอาคนนี้
อันนี้ไหม
เอาอะไรคะ
อันนี้ราดเอา ห่อหนึ่งเจ้า
ไข่ดาวไหมคะ
ไข่กรอบ
ครับเอาไข่ดาว
เอา ไข่เยี่ยวม้าห่อเต้าใดเพิ่มไข่ดาว
42จ้า
42
ไปครับ
วางหอย
นะ
เหรียญอีหยัง ห้า
ค่ะสับปะรดหุ่น
อุ้ยน่ากินอีกแล้วตายละ
โอ้เต็มไม้เต็มมือเลย
เพื่อนมาซ่อให้ทานเก่งเนาะ
เดินแป๊บเดียว ได้ของกลับบ้าน
แค่มดดอกมัน
ใส
42ค่ะ
เดี๋ยวได้ปิดจ็อบละ
ยังผลไม้ยังไม่ได้ ไป
เอาหมดอ่ะขอบคุณค่ะ เอาอย่างค่ะ
อ่ะได้แล้ว
ไป
ขายเนาะน่ากิน
กินทั้งหมด
อ่ะเดินต่อเดินต่อโอ้โห
เดี๋ยวมาทำน่ากิน
ทำน่ากินเนาะ โอ้ปลาส้มพะเยา ผลไม้นะครับ
ไม่เหลือน้อยเดียวนะเจ้า
ไปเรื่อยๆขนมไทยก็มี โอ้ฝรั่งบอกล้วยจ๋าสักโลเหรอ จะหมดละ
เหลือเท่านี้เลยค่ะ
สองแกนนะโลนะก็เนาะมัน
โอ้ขายดีจะหมดแล้วครับ
ถ้าสามแกนเลย
เลย
ตะกี้มันเหลือสามเบอร์เอาสองเบอร์
แม่ลองจ้างรอเอาม่านก็ได้
ดาวลูก
11 12นี่เนอะ
อ่ะได้แล้วผลไม้
ส้มอร่อยเลยนะ
ของคาวของหวานผลไม้
ส้มหวานหวาน
อยู่ที่ว่าคนนี้ยังจะหยุดยั้งหรือเปล่า
ส้มแนะนำตัวนี้เลยเจ้า
มาลุ้นกันอีกทีครับ
อร่อยกับ
นะครับ เวลาเดินตลาดช่วงตอนท้องลง
เต็มที่เลยเจ้า
ตอนหิวอ่ะ เห็นแล้วก็อยากกินไปหมดนะครับ
เอาส้มพลังไปบอก ส้มเอากระเหลือละขอให้ผมเดิม
อ่ะได้แล้วผลไม้
แพงหน่อยกว่านี้ อันนี้
เดินตรงไหนต่อครับคนนี้ยัง
วนมันนี่ก่อนปะ
ครับ
แม่เลือกเลย
หมูฝอย หมูหวาน
ของหวาน อันนี้สายแซ่บ
ยำ
ละอ่อนเขา
โซนยำต่างๆมากมาย
สวัสดีครับ
เจ้า
ครับ
ยำก็มีเนอะ โอ้ไส้กรอกโซโซซาซาฮะวุ้นเส้นเหรอคะ
วุ้นเส้นยังไม่ได้ค่ะ ต้องไปรอแป๊บนึง
จ้า
<laughs> นะครับ
แม่จะสั่งไว้ไหม
ปลาเผามันฮ้อน
โอ้ปลาเผา
ตัวใหญ่ครับนี่แค่หมูรถด่วน
แคบหมูครับ กรอบกรอบเลย นี่อะไรอ่ะกล้วยเหรอ
อายเลยนะเนี่ย
เจ้าก็อยู่ไหน 40 บาทสีได้แบบนี้
อ่ะทั้งส้มทั้งกล้วยนะ
รอยังโอ้
ได้เนาะอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สบายดีเนาะ นี่ของขายแมงมันนี่กับ แมงมัน
อ๋อมีแมงมันด้วยจัดไปอ่ะ
โอ้ แมงมันพอยังมาส้ม
ยังมาพิใจ
ลูกไหนมาแมงมัน
จะหาย
แมงมันมาแล้วมาแล้วโอ้เต็งๆเลยเนาะ
แมงมันนะครับ
เจ้า
200 200นะครับ150
แปลงอัน โอ้อยู่เนอะนี่นะเนาะ
ขอบคุณเจ้าพี่
เก็บ
หน้านี้ต้องได้กินแมงมัน เราได้กินไปแล้ว รถด่วน
มีความรู้เหมือนมีทรัพย์อยู่กับตัวใครจะมาขโมย
มันดำไปหน่อย
โอ้ทะลุตัวนี้เป็นกาดสวนเจ้า แต่ว่าเนื่องด้วยเราของกินเราเต็มไม้เต็มมือน่าจะโอเคแล้วนะคนนี้เนาะ
อ๋อจืดแต่เป็นจืด ฝั่งนี้จะมีทุกวันนะคะ
อ๋อ
ตลาดเย็นมีทุกวันแต่ตลาดนัดมีอังคารกับศุกร์เท่านั้นประโทษบอละกะไอ้
ครับ โอ้โหดู
เดินได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะ
พอแล้วเนาะเดี๋ยว
ข้าวหวานครบจบ
จะบานปลายนะครับ
บานแล้วค่ะตอนนี้บานประมาณ300 กว่าบาทมาแปลงเนอะ
ครับ
ราคาย่อมเยามาแอลได้เจ้ากาด นัดบ้านน้ำโท้ง ไปเดินพูดเข้าไปเอ็มซอยก็ได้ไป ฝั่งนี้ไส้กรอกวุ้นเส้น
โอ้ไส้กรอกเส้น
เอาขิงไหมคะ ไปทั้งสิครับน้องเนี่ย
รับรองไม่ผิดหวังครับทุกๆวันอังคารกับทุกวันศุกร์นะครับหลากหลายมากมาย
โอ้มาเตอร์ของกินนักขนาด
รวมกันได้นะคะ
ของทอดปลา
ละ30รวมกันได้เลย
ลายเซ็นหน่อยครับ